อืมแต่มันขับแห้งนะ เก็บผักขมจ้า ว้าวเด็กน้อยซุ่มนี่แม่ <laughs> ถูกคน กำลังงามๆ เก็บพ่อไปลวกจ้ะ นี่ ผักขมผักขม ผักขมฝรั่ง เว้ย ไปเก็บอยู่ตรงเนินนี่ก็จะหลายอยู่ มันเป็นหมดแล้ว ที่แรก เห็นต้นอันนี้แล้วก็อัน ผักชีน่าจะบ่แม่น <laughs> คือกันทั้งหลาย มาลูกมา บรรยากาศ อืม สาวน้อยออกมายามเก็บผักขม ผักโขมผักโขม อัน เพิ่นสิมักขึ้นดินใหม่ๆเนาะจ้ะ ดินที่ว่าบ่มีหยัง เดี๋ยวปีหน้าก็บ่มีกินแล้วจ้ะ จักหน่อยก็ขึ้นล่ามขึ้นใต้ จักหน่อยก็ล่ามขึ้นใต้ อูคุสหรือหมายถึง วัชพืชอย่างอื่นนะจ๊ะ <laughs> เก็บกินน้ำ หญ้าน้ำดอนนี่จ้ะ อ้าวขับรถไว้กระดอกกระเดือ ไปพี่น้อง ใหญ่ไป แม่นเบิดเลยจ้ะตรงโน้นน่ะ ตรงโน้นน่ะมีแต่ผักขม ขมเต็มเลยกำลังงามงาม เก็บไปพอลวกกินนะจ้า เอา เม็ดฟักทองมาปลูกไว้นี่มันจะขึ้นหายบ่ <laughs> จักหน่อยหญ้าก็ขึ้นเต็มจ้ะ โอเคไปแล้วค่ะ ไปเลย ครับ